ทายสิใครเอ่ย
เออ ไม่รู้อะครับ คุณเป็นใครเนี่ย
คุณจำเสียงฉันไม่ได้จริงๆหรอ
ไม่ได้อะครับ นึกยังไงก็นึกไม่ออกว่าแต่ คุณพอจะช่วยใบ้ให้ได้ไหมอะ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ลองหันมาสิคะ
นี่ คุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะแล้วนี่ คุณเป็นใครเนี่ย
ฉันขอโทษด้วยนะคะคือ ฉันคิดว่าคุณเป็นคู่เดทคนเก่าของฉันน่ะคุณหน้าตาคล้ายเขามากอะฉันขอโทษนะคะ
เออ คราวหลังก็ดูให้มันดีๆกว่านี้หน่อยแล้วกัน
ค่ะ เอาโทรศัพท์มา มันล็อกรหัสอะทำไงดีเนี่ย คิดออกแล้ว แต่ว่าแกต้องเป็นคนทำนะ เอาไป
คุณคะ นี่ใช่โทรศัพท์ของคุณไหมคะพอดีเจอมันตกตรงทางเข้าอะค่ะ
อ๋อ ใช่ครับแต่ โทรศัพท์ผมมันเป็นสี ช่างมันเถอะครับขอมือถือคืนด้วย
คือถ้ามันเป็นโทรศัพท์ของคุณจริงเนี่ย ขอรหัสด้วยค่ะ
นี่คุณในเมื่อมันเป็นของผมอยู่แล้วจำเป็นด้วยเหรอที่ผมต้องบอกรหัสกับคุณน่ะ
ก็เพื่อความแน่ใจว่าคุณคือเจ้าของโทรศัพท์จริงๆอะค่ะขอรหัสด้วยค่ะ
13 ตัว 424ครับ
มันไม่ถูกอะค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมใส่ของผมเอง
ขอรหัสใหม่ด้วยค่ะ
นี่คุณ ก็ได้ 111424
มันไม่ถูกอะค่ะคุณ
เอามือถือผมมานี่
ไม่มันไม่ใช่ของคุณแน่ๆเลยไม่
นี่
เฮ้ยคุณหน้าเหมือนผู้ชายคนนั้นจริงๆด้วยอ่ะ
คุณเป็นบ้าอะไรของคุณเนี่ยฮะเกะกะหลบไป
เดี๋ยวก่อนสิคะ
หยุดเลยนะ นี่
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ คุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
ก็อีนางนี่มันขโมยมือถือผมไปอ่ะเอามา
ผมว่าไม่น่าใช่นะครับ ถ้าเครื่องนี้เป็นของคุณจริงอ่ะ รหัสอะไรครับ
13 ตัว 424
ใช่จริงด้วยอะ
เห็นไหมผมบอกแล้วว่าอีนางนี่มันเป็นขโมยทีนี้ก็เอามือถือผมมาได้แล้ว
เดี๋ยวก่อนค่ะ นั่นมันเป็นมือถือของฉันค่ะ
แล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะ สรุปเป็นของใครกันแน่
สวัสดีสิริ
สวัสดีเหมียวมีอะไรให้ฉันช่วยไหม
มือถือมันจำเสียงของคุณได้อ่ะ
ก็ฉันบอกแล้วไงเป็นมือถือของฉัน เดี๋ยวฉันเล่าทุกอย่างให้คุณฟังเองค่ะ โทษนะคะ มีใครเห็นโทรศัพท์ฉันไหมคะ
อ๋อครับผมเห็น
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวผมเก็บให้นะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
แป๊บนึงนะครับพอดีว่ามือถือของคุณมันเปื้อนน่ะ
ค่ะ คุณนี่ใจดีจังเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ เป็นคนด้วยกันน่ะก็ต้องช่วยเหลือกันอยู่แล้วเรื่องธรรมดา
ค่ะ
แป๊บนึงนะครับ นี่ครับ มือถือของคุณ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ยินดีครับ
ผมให้เวลาคุณ5 นาที รีบออกไปจากที่นี่ซะ ก่อนที่ผมจะแจ้งตำรวจ ไปสิ
โอ้ยครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วเฮ้ย
นี่ครับโทรศัพท์ของคุณ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ในฐานะที่ผมเป็นเจ้าของโรงแรมผมต้องขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับ เอางี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะมอบห้อง VIP แทนคำขอโทษให้กับพวกคุณ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ พวกเราสองคนไม่ได้ต้องการอ่ะ คุณให้เขาคนเดียวก็พอแล้วค่ะ
ไม่ได้หรอกครับเพราะว่าพวกคุณน่ะเป็นคนนำมือถือมาคืนให้แขกของผม
ขอบคุณพวกคุณสองคนมากนะคะ ที่ช่วยฉันไว้ค่ะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันพาคุณกลับห้องดีกว่าไหมคะ
ขอบคุณนะคะ
ถ้างั้นตามสบายนะครับ
เราทุกคนต้องระวังตัวเองให้มาก เพราะเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจริงๆแล้ว ข้างในจิตใจคนเราเป็นยังไง ภายนอกอาจจะแต่งตัวดูดี แต่ภายในเน่าเฟะมีถมไป เพราะฉะนั้น จงระมัดระวังการใช้ชีวิตให้ดี